ครับ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ทงยูทาอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่านะครับ พ้อกันยามแลงครับพี่น้องมื้อนี้โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ เดี๋ยวสิพามาชมนะครับ สวนศิลป์นะครับ อัปเดตให้เบิ้งพี่น้องนี่ครับ ไปชมกันเลยนะครับนี่ พี่น้อง บรรยากาศยามแลงนะครับ รอบๆนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิงสระก่อนครับนี่ นี่พี่น้องสระใหญ่เฮ้านะครับ ตอนนี้เฮาก็ปล่อยปลา ปล่อยปลาไว้หลายแล้วพี่น้องนี่ ระดับน้ำเพิ่นก็เริ่ม เริ่มลดลงแล้วครับนี่ พุ่นครับ ก็มีข่านะครับ มีข่าตะไคร้นะครับ ปลูกไว้นำคูสระพี่น้องนี่ นำคูสระนะครับ มีกล้วยพี่น้องกล้วยนี่เดี๋ยวพาไปเบิงกล้วยหอมครับกำลังลงปลูกพี่น้อง ปลูกซูแนวครับนี่ อินทผลัมก็มีพี่น้องนี่ อินทผลัมทั้งนี้ก็ที่เป็น แก้วมังกรนี่แก้วมังกร <laughs> กำลังเฮ็ดพี่น้องกำลัง เดินระบบน้ำให้เพิ่นครับนี่ อันนี้เฮาก็มาเบิ่งกล้วยหอมทองทางพี่ครับ เพิ่นก็เริ่มติดติดแล้วครับ ในขณะที่เฮาปลูกกล้วยหอมทองนะครับเฮาก็ ปลูกไม้ป่าไปนำครับ พี่น้องนี่สลับกับกล้วยนะครับ นี่ครับ ต้นสักเห็นบ่พี่น้องนี่ ต้นสักกำลังงามเลยครับ นี่อันนี้โซนนี่ก็สิเป็นโซน เอ่อหิมหัวพี่น้อง นี่กล้วยหอมทองสลับกับ ไม้สักครับนี่ เฮาหดกล้วยนะครับเฮาก็ได้หดต้นไม้ไปนำพี่น้อง นี่ต้นนี้กำลังงามเลยครับนี่ แตกใบใหญ่เลยนี่ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆนะครับ โซนนี้ก็ว่าสิเฮ็ดปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้องนี่ โซนทางนี้นะครับ สิเฮ็ดปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ นี่ อยากหยังก็ปลูกอันนั้นคือเขาว่า <laughs> นี่พี่น้องมะเขือ มะเขือก็มีครับนี่ นี่ปลูกมะเขือไว้นะครับ ปุ่นผักอีตู นี่ครับพี่น้อง อันนี้เฮาก็ปล่อยปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกครับนี่สระนี่ ปุ่นลูก สมุนกำลังตกปลา <laughs> นี่แหละครับพี่น้องปลูกอยู่ปลูกกินนี่ต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นคาหิมสระนะครับ เพิ่นก็ กำลังสิใหญ่นะครับ อันนี้สิเป็นโคกหนองนาพี่น้องนี่ โซนนี้นะครับ เป็นโคกหนองนา เฮาก็สิขุดคลองอ้อมนาพี่น้องนี่ขุดคลองไส้ไก่อ้อมนาไปพูนไปฮอดสระอีกลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมนะครับ นี่มองนี่ก็เอาไว้เฮ็ดนาพี่น้องบ่พอไรดอก ประมาณสองสามงานนะครับนี่ เฮ็ดดีๆก็สิได้กินอยู่ แต่ปีนี้ฝนแรงพี่น้อง ฝนแรงอากาศก็ แห้งนะครับมื้อนี้ก็ลมหนาววอยๆเมิดมือครับนี่ นี่ครับมาพามาเบิงนะครับ เฮาก็ขุดคลองไส้ไก่ขึ้นถมเป็นถนนครับพี่น้อง แล้วก็สองข้างเฮาก็ปลูกกล้วยนะครับ นี่ปลูกกล้วยไว้สองข้าง สลับกับไม้ป่านะครับ นี่ มีไม้พะยูงนี่ถามว่าปลูก ที่บ่ ศอกเดียวนึงมั่งครับนี่ <laughs> นี่ครับพะยูงประดูนะครับ สลับกัน นี่โซนนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยพี่น้อง นี่มีต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ อันนี้ตะเคียนทองพี่น้อง ตะเคียนทองเพิ่นใหญ่แล้วนะครับ นี่มะฮอกกานีพี่น้องต้นมะฮอกกานีก็มีครับพี่ นี่กำลังงามนะครับ สลับกับกล้วย กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองพี่น้อง กล้วยน้ำว้ากับพันธุ์บ้านๆเฮานี่แหละครับ มะลิอ่องพันธุ์พื้นบ้านเดิมๆครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนนี้ก็สิเป็น ต้นไม้ป่าบวกกล้วยพี่น้องนี่ ลูกชายเพิ่นกำลังให้น้ำนะครับ ในขณะที่เฮาให้น้ำ ต้นกล้วยนะครับเฮาก็ให้ต้นไม้ป่าไปน้ำนะครับ นี่ครับ ปลูกสลับกันไปเลยพี่น้องนี่ ที่ยังคัก ตอนนี้ระบบน้ำเฮาก็เดินท่อไว้รอบสวนแล้วครับเฮาก็ใช้ระบบลากสายยางเอานะครับ ในคลองพี่น้องพามาเบิงคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่นี่ก็น้ำแห้งเร็วครับปีนี้เพราะว่า ฝนนี่บ่ดีพี่น้อง ฝนบ่ค่อยดีพุ่น อันนี้คลองไส้ไก่นี่กว้างกว้างสามเมตรนะครับนี่ข้างบน ลึกสโลปลงไปนี่สองเมตรพี่น้องแล้วก็ก้นคลองนี่หนึ่งเมตร เพิ่นก็สิมีการพังทลายมีหยังแน่นะครับ ตอนนี้ก็ น้ำเพิ่นก็ลดลงไปแล้วครับพี่ลด <laughs> ทางนี้ก็แห้งแล้วครับพี่น้องนี่ พี่ทางคลองอีกทางหนึ่งแห้ง สิม่อมแรงบ่วนี่นะครับ กะว่าคันฮอดมีนาเมษานะครับ ฝนเพิ่นตกลงมาให้ อีกจักเทื่อสองเทื่อก็สิไข่อยู่ครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพาไปเบิงสระพุ่นครับ นี่พี่น้องเฮาก็ อาศัยพลังงาน โซลาร์เซลล์ครับ ติดแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำขึ้นมานะครับ ต้นหญ้าก็รกพี่น้องเดี๋ยวสิได้ตัดสะสางออกอยู่ครับ เดี๋ยวภาพมาเบิงสระอีกหน่วยหนึ่งนะครับ นี่พี่น้องเขาติดปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็นสองแผงนะครับนี่ติดไว้สองแผง ตอนนี้ก็ ตะเวนเพิ่นก็สิตกดินแล้วพี่น้อง มืดค่ำมาแล้วเพิ่นก็ยังมีแสงนะครับ มีแสงเฮ็ดให้ปั๊มเฮาทำงานอยู่ครับพี่น้อง พอได้หดยามมื้อแลงนะครับยามมื้อเช้าก็ได้เจ็ดโมงกว่านี่ก็ มาแล้วครับ นี่ครับสระอีกลูกหนึ่งนะครับ เฮาก็สิขุดคลองไส้ไก่ทะลุกันมานะครับทั้งสองข้าง นี่พี่น้อง หน้าฝนวังหันน้ำเพิ่นฮอดตะพักพี่เลยครับพี่ พุ่นระดับระดับเก่าเพิ่น หน้าฝน ปีนี้แถวนี้แห้งแล้งครับแต่ว่าเฮาโชคดีที่เฮาขุดสระขุดโคกหนองนาไว้นะครับ เฮายังมีน้ำไว้ใช้นะครับหดต้นไม้ต้นกล้วย หดผักหด แนวอยู่แนวกินพี่น้อง สระนี้เฮาก็ปล่อยปลาร่วมนะครับ ปลาร่วมมีปลานิ่นปลาตะเพียนปลาดุกปลาคอปลาเข็งนะครับ มีสูแนวเลยครับนี่ปล่อยไว้ เพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วล่ะเพิ่น นี่ครับโซนนี่ อันนี้ก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ติดไว้พี่น้อง ตอนนี้เราก็ปลูกกล้วยอ้อมเลยครับนี่สองข้างครับ ขอบคุณครับพี่น้อง โซลาร์เซลล์สองแผงนะครับ สูบน้ำจากบ่อขึ้นหดครับ นี่ขนาดแสงเพิ่นค่ำๆนะครับ ก็ยังมี พ่อได้ปั๊มน้ำอยู่ครับนี่ คุณใช้ระบบลากสายยางก่อนช่วงนี้ <laughs> นี่ครับพี่น้องบรรยากาศยามแลงนะครับ อัปเดตมาให้รับชมนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิงทางพุ่นนะครับ นี่พุ่น <laughs> เพิ่นก็กำลังรดน้ำพี่น้อง ใส่ระบบสายยางครับ ตรงนี้ครับเฮาอนุรักษ์ไว้ครับ ต้นพะยอมครับนี่ เพิ่นกำลังสิเริ่มผลัดใบพี่น้องนี่ ต้นพะยอม ต้นใหญ่นี่ครับอีกต้นหนึ่งฝั่งนี้เป็นต้นพอกนะครับ นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยพี่น้องนะครับเฮาอนุรักษ์ไว้นะครับ คุณใส่ระบบสายยางนะครับ ครับพี่น้องครับโคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ บ้านหนองลุมพุกตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเด้อครับเด้อนี่คลองไส้ไก่เฮาทางนี้ก็เริ่มน้ำก็เริ่มลดแห้งไปแล้วล่ะครับนี่คุณนี่ครับพี่น้องคลองไส้ไก่เฮาก็สิหกจักหน่อยนะครับหญ้าแฝกปลูกหญ้าแฝกไว้สองข้างกับบ่ทันได้สะสางนะครับ นี่ครับ อันนี้ ต้นสะแบงพี่น้องต้นสะแบง สองต้นนะครับเฮา อนุรักษ์ไว้ อายุหลายเลยเด้ครับนี่ต้นสองต้นเกิดมาก็เห็นเลยครับนี่ เป็นร้อยปีเลยเด้พี่น้อง เพิ่นก็สิเริ่มผลัดใบคือกันครับแล้วก็เพิ่นก็สิออกดอกนะครับ ดอกก็สีสีขาวพี่น้องนี่ยามนั่นมันหล่นเต็มอยู่ครับนี่เลาะนี่ นี่ครับหญ้าก็หกบ่ทันได้ตัดได้สะสางพี่น้อง มาอัปเดตให้รับชมนะครับ นี่ครับ โซนนี้ก็ สิปลูกอยู่ปลูกกินครับเอาไว้ปลูกอยู่ปลูกกินนี่ ตอนนี้เขาก็ลงกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้าไว้ แล้วก็เนี่ยมีต้นขี้เหล็กเด้อพี่น้องเนี่ยต้นขี้เหล็กตลอดแนวเลยครับนี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ย เขาปลูกเป็นตลอดแนวไปเลยพุ่นนะครับ นี่เพิ่นก็ ทนแรงครับต้นขี้เหล็กนี่ ทนแรงอีหลี คุณครับ นี่มองนี่เฮาก็ติดไฟพี่น้อง <laughs> ติดไฟโซลาร์เซลล์ยามกลางคืนให้เพิ่นส่องสว่างนะครับ นี่ ทางพุ่นก็สิเป็น บ้านพักอาศัยพี่น้องนะครับ ก็ โอเคนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ